CookieLand Shop เติม ROV เร็ว 100% ใครมองหาร้านเติมเกมดีๆ ร้านเติม RoV ถูกกว่าเติมเองปลอดภัย ไม่มีการโกงเพราะจดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมาย สายเปย์สายเติมผมแนะนำร้านนี้เลย ทางร้านยังรับเติม RoV หรือว่าเกมอื่นอีกเพียบ เติมสนุกไม่สะดุดต้อง CookieLand Shop เติมผ่านทางเพจหรือว่าเติมผ่านทาง Line สามารถคลิกลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยครับ สวัสดีครับวันนี้เรามาอยู่กับ Bijan นะครับมีเพื่อนคอมเมนต์เข้ามาว่า Bijan ปรับมาใหม่มันคือยังไงครับพี่ก็สำหรับ skill 2นะครับมันแรงขึ้นเท่าที่อ่านมาแค่แรงขึ้นเท่านั้นนะครับต้นเกมและเราใช้ skill 2เนี่ย ในการบวก wave แรกด้วยอ่ะ buff ล่อเลย ขอบคุณครับ <laughs> เอ็ก skill ทั้งคู่เอ็ก skill ทั้งคู่นะครับแล้วรู้สึกว่าคู่เขาก็มาทำ offlane เหมือนกันดีที่ริกเตอร์ตามผมมาด้วยนะครับเขาเห็นเป็นตัวแรงเล่นกับ Bijan เลยนะครับมาทำเลน Bijan ในเรื่องของ skill 2พวกสเกลหน่วยอ่ะ รู้สึกว่าเวลสุดท้ายมัน400เท่าเดิมนะครับแต่ในเรื่องของโบนัส damage ที่เพิ่มขึ้นมา 10% 10% เลยนะเพื่อนๆจากตอนแรกเนี่ย70กลายเป็น 80% นะครับถ้าพูดกันให้ตามตรงเลย บางเกมเราอาจจะเล่นลิงนะครับเอ้ยกูตีแบบ combo หนึ่งแม่งเหลือติ่งหนึ่งว่ะเอ็งเอ้ยถ้าขาดอีกได้อีก 10% ไม่คงตายนะครับนั่นคือ 10% ที่ Bijan ได้มา มันก็คือเกินเลยนะครับมันแรงอยู่แล้วมันคือเกินแรงไปแล้วนะครับ คราวนี้ไม่ต้องถึง combo หนึ่งผมก็คิดว่าน่าจะตายเลยอย่างเช่นกดกิ้งก่ากิ้งกือ ulti เข้าไป skill 1 skill 2นะครับโถม combo เข้าไปตายก่อนแน่นอนนะฮะ สำหรับตัวบางๆวงเล็บตัวบางๆนะครับ ในการเล่น Bijan ก็รองเท้าช่วงแรกไม่จำเป็นเลยเรามี ulti นะครับ ไปช่วยเพื่อนตอนที่ fight มังกรไม่ต้องออกรองเท้านะครับ แล้วก็ ลองดูว่า กายภาพแรงๆฝั่งตรงข้ามนะครับเราจะออกรองเท้า Flashy Boots หรือว่ารองเท้าเกาะ ต้องมาดูกันก่อนนะฮะ สวัสดใส่เลย มาดิ มาดิ มาดิ
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
อันนี้โดนรุมนะครับผมก็ยังไม่เห็นว่า combo หนึ่ง แต่ combo หนึ่งอันตายแน่นอนเรามี execute นะครับแต่ประมาณกลางเกมอ่ะผมการันตีให้เลยว่าต้องมีสักตัวหนึ่งนะครับที่โดน combo ผมไม่ถึง combo ตายเลย แต่ในเกมนี้ผมจะเอา Flashy Boots แล้วกัน แล้วก็ในเรื่องของ item ใช่ไหม Broken Spear จะแรงกับตัวบางๆนะครับซึ่ง ปั๊บ
You have defeated an enemy.
เฮ้ยกูแจกปะวะ เฮ้ยกูตายไปตัวหนึ่งอ๋อโอเค เฮ้ยสองตัวไม่ถือว่าแจกเพื่อนเทียวน้ำมันขาดตาย เทียวน้ำมันขาดตายเพื่อน หรือลองเลยครับมาบ้าน ปุ๊บ 1 2 โอเคผมยังต้องใช้ execute อยู่ดีนะครับ แต่ ผมต้องบอกว่าผมกดโลกอยู่นะ skill 2ผมไม่ได้กดตีตีตี ผมแดดแดดแดดไปเลยนะครับ สำหรับ2ตัวนี้ผมก็ถือว่าน่าจะต้องได้เชิงกัน ม้าอะไรอย่างเงี้ยม้าที่จริงถ้าเขาขึ้นลง ulti ทันนะครับผมก็ซีไงแกมกัน เฮ้ยมันไม่มีอะไรตรง buff แดงอะกูไม่ได้ไปตี buff แดงเพื่อน โอ้กูสากดสูตรมาดักตัวนี้ โอ้พี่ชายโอ้พี่ชายทำไมพี่ทำอย่างเงี้ยตายดิใส่กันเลยดีกว่า มาพยองเดช ประมาณนี้ถ้าม้ากด ulti ทันนะ เหลืองครับ เพื่อนโดน โอ้โหมันหลบ ulti แบบนี้ก็เก่าโอ้ไอ้ skill มันหลบได้อีก หลบทุกท่วงท่า เอวฟิวและเอวว่าน โอ้แย่เลยวะช่วยลิกเตอร์หน่อยอ้าวชิบหายแล้วโยนแล้วว่ากู ทำยังไงดีวะเพื่อนๆถ้าม้ามันกด ulti ผมก็คือ รับไม่ไหวบีแจนรับไม่ไหวรับไม่ไหว วู้ โอ้ยกูวายล่ะ เลิกมาเลนผมที คือตอนเราได้ใช่ไหม เราก็จะได้เงินแหละเราก็จะมีโอกาสได้กลับบ้านกลับไปฟาร์มต่อนะครับคือผมไม่ค่อยชอบที่แบบกูฆ่าได้ปุ๊บอะกูจะต้องตายตลอดนะฮะมันจะเหลือเลือดปิ่มหนึ่ง ขอให้ผมได้กลับบ้านก่อนคือ แต่ก็ตามเกมไปนะครับ บอนนี่ขึ้นมาช่วยบ่อยมาก วิกเตอร์ขึ้นมาช่วงแรกๆนะครับก็ไปช่วยเทโอนัสแล้ว ผมว่าไปช่วยเทโอนัสดีกว่าเดี๋ยวผมก็ หาตัวรอดเอา ถ้าไม่ไหวก็ให้เพื่อนแบกนะครับ วิไม่เฮ้ยนะเขาถึงพอดี ฉันอุตส่าห์จะมาดักเลยเนี่ย โอเค skill 2กดเหมือนลิปโป้นะครับแล้วผมขอกดใหม่กัน นิ้วแม่งลกๆ
ป้อมเลน Dark ของเรา
<laughs> มังกร คาเมนไรเดอร์ริวคิ ดูมังกรสีแดงผมไหว มังกรกับม้ามันจะยังไงวะมันจะยังไงจีมันอุ้ย shutdown เลยเหรอ ไม่ได้โรมิงนะน่ะ ขับเลนครับ
ฝากดูแลป้อมด้วย
ฟืบ ตอนนี้เราไม่มีคือ carry ตัวเนี้ยผมกลัว ผมพูดได้ตามจริงเลยว่าถ้าผมว่าวทีหนึ่งนะครับ ตี buff แดงอยู่จาก skill นะ ผมไม่กล้าเข้าไปส่วนนะครับคือถ้าว่าวทีก็รู้เรื่องนะ The Chow Smile ว้ายไปแล้วว่ะ ปล่อยมังกรไป ถ้าปกติตอนแรกนะครับ Bijan ผมจะออกเป็น Broken Spear แล้วตามต่อด้วย Omni Arm เลยเอาไปเล่นสายแรงกับตัว burst นะครับที่ตัวบางๆอย่างเช่นม้าครับแต่ม้ามันมี ultimate ที่ช่วยรักษาชีวิตเขาตอนลงม้า มันก็เลยยากนะครับผมก็เลยเปลี่ยนจาก Omni Arm ชิ้น 2 กลายเป็น Diminisher แทนนะครับ ใช่จะเอามาวัดตอนที่เขาลงม้าแล้วก็หลอดให้เขาหมดไวๆแค่นั้นเลยนะฮะ ก็แก้กันเรื่องของ item กันนิดนึง พอเขา buff มาแรงแล้วใช่ไหมล่ะอ่ะ
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
นี่ครับประมาณนี้ โอ้โห ถ้าเพื่อนแช่ได้ คือเรามีสติก็เข้าเลยเนี่ยครับ คิดง่ายๆครับในเมื่อตัวเราแรงแล้วอะ แล้วก็ของกันสักชิ้นหนึ่งนะครับของกันใน patch นี้ก็ ดาบถึก everywhere นะครับ every time you can get it ของดีครับ
Super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
ไม่มีอะไรครับผมกดเฮเขากลัวนะเฮ้ยพี่แจนไม่กดตีว่ะระวังว่าเพื่อน เปล่ากูว้าว <laughs> มันก็มีกันบ้าง ใบขับขี่มันก็มีกันบ้าง อันนี้มันซื้อมานะเว้ยโอ้โหนะซื้อมา อ้าวนึกว่าจะปล่อยมาปะตรงนี้
ป้อมเลนกลางของเรา
ฮ่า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 กูมาแล้วมา ปั๊บ ดาบถึกช่วยพอด้วย แต่โดนลุมไม่ไหวนะครับโดนลุมขอโทษว่ะเพื่อนกูโยน เล่น safe ไปมันก็ไม่สนุกใช่ไหม สนุกเรานะแต่เครียดเพื่อน
ศัตรูเรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
ต้องบอกอย่างนี้สนุกเรานะครับแต่เครียดเพื่อน เอาล่ะผมมัดเชิงแบบนี้ ผมเก็บ ulti ไว้แล้ว ตาย จังนาบจังนาบ สีแง่แก่เลยอ่ะ เออว่ะแบบนี้ก็ได้นะ แต่นี้มันต้องดักนะครับ
ระวังพุ่มไม้ด้วย
พอ ulti พอหมดปุ๊บ ulti เลยหนีนะครับ เฮ้ยใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้แบบนี้ก็เลยได้ดีกว่า
ป้อมเลนกลางของเราถูก
ปั๊บ เฮ้ยใครกด EQ วะ ได้ไหม มาอีกทีครับ เดี๋ยวเราจะขึ้นออนมิอาร์มไปต่อเลยนะครับเพื่อนๆ หุ้ยเทียวนัท อุ้ยตันส่ง
Double kill.
กูรออะไรครับเพื่อนๆตบมือให้เทียวนัทคนนี้ครับ ถ้าเพื่อนไม่สตันให้ผมอาจจะไม่โดนก็ได้นะ ขอละ
An enemy has been defeated.
เฮ้ยสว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 ยเมื่อกี้ช็อตเมื่อกี้สวยจริง
Enemy ultimate.
เฮ้ยเดี๋ยวนะผมฟิกว่าเฮ้ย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 เอานะเอานะ เอานะ มังกรริวคิ มาสไลเดอร์
Onslaught.
ผมจำไม่ได้แล้วว่ะ คือมันจะมีมังกรนะครับ มันจะมี มาสไลเดอร์อยู่ตัวหนึ่ง ขี่มังกรสีแดง แล้วเหมือนมันมีการ์ดอะไรรู้สึกว่าเด็กเป็นโถอะไรสักอย่างเลยแหละ
Your team has destroyed a tower.
ตัวร้ายรู้สึกเป็นตัวสี ม่วงเป็นงูมั้ง
Your team has destroyed a tower.
ชื่ออะไรจำไม่ได้แล้ว มีอยู่ภาคนั้นที่ผมจำได้เนี่ยแล้วก็พวกมดเขียว
No sharpness to contend in front and no troops to respond in the rear.
ไอ้มดเขียว V3 นะครับ V1 V2
Dare to wildly speak of victory and defeat between us?
จำได้แค่นี้ ที่เหลือก็จะเป็นแบบก็อดซิลล่าอุลตร้าแมนแหละ <laughs> เอ้ย
Sharpen the beacon fires! Temper the woo hook!
ตกใจหมดเลย เนี่ยจริงๆเนี่ยแล้วพอแบบปล่อยมังกรใช่ไหมแล้วนั่นมันจะกระโดดถีบเว้ยแบบโคตรเท่
Era of peace.
ครับอีกหนึ่งรอบนะครับรู้สึกว่า cooldown ตอนนี้เราใช้ได้แล้วนะครับมี จริงๆมันได้จาก buff ฟ้าแหละ มันก็อาจไม่ครบ40นะครับแต่ก็พอแล้ว เราก็เปลี่ยนไปเป็นรองเท้ากันซีได้แล้วนะครับช่วงประมาณกลางเกมเลือกเอาเลยครับ นี่แน่นอน กูโดนหลอกกูโดนเกียน เฮ้ย มันเหมือนจะว้าพวกนี้นะ ผมโดนเกียนมาเพื่อนๆ
Troops charge beneath the smoke where blades
ประมาณกลางเกม ultimate ของบีแจนก็ไม่ได้นาน
stand our assault.
แบบเวอร์วังแล้วนะครับ อุ้ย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 มันชูเรเคนมาก็มาเด้ นี่ไงนี่ไงนี่ไงอุ้ย
Through mountains to build fortresses.
โห ก็เวอร์เกิน
An enemy has been defeated.
โอ้โหพลาดนิดหน่อยไม่ได้เลย24 วินาทีนะครับ24 วินาทีตอนที่เรา ulti เต็มแล้วแล้วก็มีของลูกดาวนิดหน่อย ผมว่าก็พอแล้ว
If heroes like me did not exist in the world, the chronicles of history would be
skill 2แรงขึ้น 10% ไม่เคยลองเป็นสายทันไม่น่าดีมั้ง เพราะเราก็ไม่ได้ตีเหมือนพวกลิโป้นะ น่าจะไม่ดีนะครับน่าจะไม่ดีแหละได้เป็นสาย burst ดีแล้วแล้วก็ของการสักชิ้นหนึ่ง ชิ้นนี้ชิ้นสุดท้ายเดี๋ยวผมขอออกเป็นโอดินวิลแล้วกัน มีหรือเปล่า
To build fortresses.
โอดินวิวนี่ก็จะช่วยให้เราเดินเคลื่อนที่ได้ไวขึ้นนะครับ ในการที่เราโดนโจมตี แล้วก็ stack เนี่ย เวลาออกโอดินวิวแล้วนะครับลิ้นไก่สั้นแล้ว มันก็จะมี stack ข้างล่างขึ้นนะฮะนั่นแหละ จะเคลื่อนที่ไวขึ้นแล้วก็มี damage ด้วย โอ้โห
Cut through mountains to build fortresses.
มานะฮะดาบแดงชิ้นสุดท้ายตามสูตรนะครับโอดินวิว ตีสวนเพื่อน สวย เรียกว่าเพื่อนยื้อให้นะฮะดีบิลิเชอร์ลูกพ่อตะแหล่สวยโอ้มโกโก้ขัน ตัวเบิร์ดกับตัวเบิร์ดนะครับ รู้มือ โอ้แล้ว15 นาทีเล่นเล่นเพลินๆไม่ได้ดูเวลาเลย ตาย3อย่างนี้ก็เอาก๊อตได้เนี่ย
Fierce fires blaze across the river.
นาคอสเกิด แล้ว
Dark Slayer ให้ที
ก็น่าจะรอก่อนนะครับ นาคอสมันเกิดเดี๋ยวเพื่อ เห็นภาพกันบ่อยนะนาคอสเข้ามา ulti นะครับกันซีซีปุ๊บกดพันดิตปั๊บแพ้นะครับปุ๊บ <laughs> ดาวเลย ทำเลไปก่อนดีกว่า safe ๆนะครับ พาทีมทำเลก่อน
กำลังรอเกิด
ผมก็งงว่าบางตัวใน patch นี้คือตัวที่ไม่น่าโดน nerf อ่ะมันก็โดน nerf ไปเพื่อนๆอย่างเด็กต้าอะไรเงี้ย ใช่ไหม ก่อนที่ในไลฟ์ที่เราเคยคุยกันว่าตัวมันจะเก่งอะไรอย่างเงี้ยไม่ปรับมาไม่ คนเล่นน้อยนะช่วงแรกๆคนเล่นก็เยอะนะครับ บางตัวบาง patch มันไม่ควรจะแบบมึง nerf ทำไมอะผมพูดตามตัว nerf ทำไมวะ <laughs> อะไรอย่างเงี้ย จะได้มีตัว offlane แบบเล่นแบบสนุกสนุก ปรับมาคล้ายโอเมนผมจะหา content ชนกับโอเมนอยู่แล้วโอเมนมันเป็น choice ที่มันไม่ได้ draft แบบเปิดโอเมนมา
โจมตีป้อมศัตรูเลย
มันก็เลยหายากนะครับ
True form.
โอ้ ผมไม่ได้ออกเลยฮะ วิโอ้โหเราน่าจะไปว่า เดี๋ยวนัดแม่งจัด แล้วเหมือนเราคุยกันด้วยนะ อันนี้ solo rank ก็เหมือนเราคุยกันด้วยนะเอ้ยเดี๋ยวกู ulti นะ จังหวะพอๆกันอยู่อะ วิเข้าแล้ว รอระเบิดอีกที โอ้ยเร็วไป เนี่ยฮะไม่ครบ combo เลยสำหรับตัวบางๆนะครับ ก็คือร่วงเลย ร่วงจริงๆ ก็อาจจะมีออกของแท้งบ้างในบางชิ้น อาจจะไม่ต้องเล่นเป็นสายแรงแล้วนะครับ แต่ถ้าเกาะเยอะเกินไป 2 เจาะนะฮะผม ประมาณนี้รีวิวสำหรับ Bijan ที่เพื่อนถามว่ามันปรับมาแล้วมันเป็นยังไงนะครับ แรงขึ้นในเรื่องของหน่วย damage นะครับ แล้วก็แรงขึ้นในเรื่องของโบนัสที่มันเพิ่มขึ้นมา 10% เลยนะเพื่อนๆ ประมาณนี้สำหรับ Bijan ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ขออนุญาตลาตัวทุกท่านไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ